คลิปนี้พาทำหมูหยองนะคะ อากาศเย็นๆทำหมูหยองไว้ทานกับข้าวต้มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีทำเลยค่ะ
คลิปนี้พาทำหมูหยองนะคะ วันนี้เราใช้สันในสองเส้นเนาะ ล้างสะอาด ข่าสองแว่น ใส่เกลือหนึ่งช้อน ข่าสองแว่น น้ำตาลทรายสามสิบกรัมค่ะ แม็กกี้นิดหน่อย ซีอิ๊วดำนิดนึง ใส่แค่ให้สีเขาออกมา ต้มเขาไว้แบบนี้จนนุ่มเลยค่ะ นี่ต้มจนหมูนุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวดูก่อนเนาะ เช็คก่อนเนาะ แบบนี้ดีแล้วค่ะ นุ่ม ชิมก่อนนะคะ ชิมดู ปรับรสที่เราชอบค่ะ เราขอใส่น้ำตาลทรายเพิ่มไปหน่อย ช้อนหนึ่ง จืดไปนิดนึงก็ใส่เป็นซีอิ๊วขาว เพิ่มซีอิ๊วขาวหน่อยนึงค่ะ
ไฟอ่อนๆนะคะ ไฟอย่าแรง หมั่นกวนเขาเงี้ยค่ะ หมั่นคุ้ยเขาเงี้ย เดี๋ยวเขาก็ฟูขึ้นมา ไฟอ่อนๆนะคะ ผัดจนแห้งเลยค่ะ คั่วจนแห้งสนิท เราจะเก็บได้นาน ผึ่งให้เขาเย็นดีก่อนนะคะ ผึ่งจนความร้อนหายไปหมดแล้ว เราก็ใส่ขวดโหลไว้ค่ะ ทานได้นานเลย ใส่เป็นไส้ขนมปังก็ได้ค่ะ แห้งสนิทดีแล้วค่ะ อย่างนี้ดีละ ผึ่งให้เย็นแล้วเราก็ใส่ในโหลไว้นะคะ พอเย็นสนิทแล้วใส่ขวดโหลไว้แบบนี้ เก็บได้นานค่ะ ทำหมูหยองไว้ทานกับข้าวต้ม เก็บได้นานเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ